ของดีเค้าหากันให้ฝากแซอู กีราซี่ หลายสโมสรกำลังจับตาดูแซอู กีราซี่กองหน้าเนื้อนิลซีซั่นนี้ฟอร์มร้อนจัด ยิงทาบเลวานไปแล้ว ยิงพอๆกับเคนซะด้วย ลงเล่น 12 เกมยิงไป 17 ประตู นิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ด เอซี มิลาน แมนยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล โรม่า และแอตเลติโก มาดริด หรือแม้กระทั่งสโมสรจากซาอุกำลังจับตาดูสถานการณ์ดาวยิงคนนี้ กีราซี่เป็นคนกีนีแอฟริกาใต้ แต่เกิดที่ฝรั่งเศส รูปร่างดีเยี่ยมสูง 187 เซนติเมตร จุดเด่นคือแกจัดจ้านมากในกรอบเขตโทษ ลูกกลางอากาศดีเยี่ยม หาโอกาสยิงเก่ง มีสัญชาตญาณนักฆ่า เล่นเป็นทีมไม่ใช่สไตล์ฉายเดี่ยว แกมีทักษะครบเครื่องและเซนส์ที่ดีในการเล่น แต่ยังไม่ใช่กองหน้าที่สมบูรณ์แบบ ก่อนหน้านี้แกเป็นจอมพเนจร เล่นมาหลายสโมสรมาก ยังไงก็ไม่ดัง ขึ้นขึ้นลงลงกับลีกใหญ่และลีกรอง ช่วงเริ่มต้นบาดเจ็บบ่อย พัฒนาการเลยตะกุกตะกัก บทชีวิตเริ่มที่ดีขึ้นแกได้ไปเล่นกับแรนในลีกเอิงฝรั่งเศส และเริ่มสร้างชื่อได้ จนสตุตการ์ดยืมตัวมาเล่น และก็เริ่มสร้างผลงานระดับเอกอุ เฉลี่ย 2 เกมจะยิงได้ 1 เม็ดสตุตการ์ดถึงกับต้องซื้อขาดมาร่วมทีม และเครื่องจักรสังหารก็เริ่มทำงาน กีราซีตอนนี้คือกองหน้าฟอร์มแรงที่สุดคนหนึ่งในยุโรป ค่าตัวประเมินทะลุไป 40 ล้านปอนด์ก็ถือว่าสูงสำหรับกองหน้าที่อายุ 27 แล้ว ตอนนี้กีราซี่พร้อมย้ายทีมแล้ว มันจะเป็นโอกาสสุดท้ายของแก ที่จะได้เล่นให้ทีมชั้นนำโค้ชสตุตการ์ดก็แบ่งรับแบ่งสู้ว่าแกจะอยู่ต่อหรือย้ายออกไป มีรายงานเปิดเผยว่าแกค่าฉีกสัญญาเพียง 15 ล้านปอนด์หรือ 675 ล้านบาทเท่านั้น ราคาดี ราคาน่ารัก เหมาะสำหรับการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง แต่นั่นก็แฝงไปด้วยความเสี่ยง เพราะหลายกระแสเชื่อว่าความสำเร็จของแกแบบนี้ที่ยิ่งกระจุยแบบนี้ จะไม่เกิดขึ้นอีกครั้งในอนาคต